ชาวบ้านในสมัยก่อนตามถิ่นทุรกันดารจะอยู่อาศัยกันแบบไม่ค่อยมีกฎมีเกณฑ์อะไรมากนักและไม่มีขื่อมีแปอะไรในการใช้ชีวิตร่วมกันมากที่จะตัดสินว่าอะไรผิดอะไรถูกเหมือนกับปัจจุบันแต่จะใช้การตัดสินจากจำนวนเสียงของผู้ที่อยู่อาศัยร่วมกันเป็นหลักในการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆทั้งสิ้น แม้ว่าหากบางครั้งคนที่กระทำผิดจะมีพวกพ้องญาติพี่น้องอยู่มากมายกว่าคนที่ผิดก็จะกลายเป็นถูกได้เอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับกฎหมู่กฎเถื่อนมากกว่าจะเป็นกฎหมายที่ตรงไปตรงมาเหมือนทุกวันนี้เพราะคนที่ยังถูกเอารัดเอาเปรียบก็ยังมีอยู่มากมายคนที่มีอิทธิพลอำนาจก็มีอยู่ในทุกๆพื้นที่ในสมัยนั้นเป็นเรื่องธรรมดามีการปล้นฆ่าหรือทำร้ายให้ได้ยินได้เห็นกันอยู่เป็นประจำคนที่ตายพูดอะไรไม่ได้ก็จะกลายเป็นคนผิดไป คนที่อยู่ก็เหมือนเป็นผู้ชนะถือไพ่เหนือกว่าจะพูดอะไรก็ต้องให้ตนเองดูดีกลายเป็นคนที่ถูกไปได้ญาติพี่น้องของคนที่ตายก็เลยต้องกลายเป็นที่รังเกียจเหยียดหยามไปด้วยเช่นกัน ทั้งที่ก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุอะไรด้วยเลยหรือแม้แต่บางครั้งจะรู้เห็นอยู่แก่ใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยก็มีได้แต่เก็บอาการก้ำกลืนเอาไว้ในใจ มีเหมือนกันที่จะหาโอกาสแก้แค้นเอาคืนบ้างให้สาสมใจกับความแค้นเพราะตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้นไม่มีใครจะมาช่วยได้ปืนผาหน้าไม้ในสมัยนั้นก็หาครอบครองกันได้ง่ายๆบ้านไหนเรือนไหนก็มีเหมือนเหมือนกันหมดแต่จะหาคนที่ชำนาญทั้งการใช้และการต่อสู้นั้นยากมากกว่าที่มีกันไว้ติดบ้านเรือนก็เพื่อป้องกันตัวและครอบครัวของตนเองเท่านั้น ที่จะพกพาไปไหนมาไหนได้ด้วยก็อาจจะมีบ้างอย่างพวกที่มีอิทธิพลกว้างขวางในเขตพื้นที่นั้นๆแต่สำหรับพรานเม่นแกไม่ค่อยจะมีใครกล้ามายุ่งเกี่ยวด้วย ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลหรืออำนาจเถื่อนมากมายแค่ไหนเพราะว่าคนพวกนั้นเคยยกพวกพากันไปดักทำร้ายพรานเม่นอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถจะทำอะไรพรานเม่นได้ ต่อมาก็เลยยกพวกไปดักถล่มคาบ้านมาแล้วจนเรือนชานของพรานเม่นพังไม่เป็นชิ้นดีในช่วงกลางดึกแต่พอรุ่งเช้าพรานเม่นกลับเดินป๋อเข้าป่าไปล่าสัตว์เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และไม่ได้ใส่ใจกับทรัพย์สินบ้านเรือนของตนที่พังทลายลงทุกครั้งพรานเม่นแกก็ไม่เคยคิดที่จะตอบโต้คนพวกนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวแม้ว่าจะถูกรังแกมาโดยตลอดตั้งแต่รุ่นพ่อแม่แกจนพ่อแม่ของแกตายไปทุกวันนี้ก็เหลือเพียงแค่ตัวคนเดียวแกก็เลยไม่อยากคิดจะสร้างศัตรูเพราะยังไงคนพวกนั้นก็ไม่สามารถจะทำอะไรตนเองได้อยู่แล้ว แกก็เหมือนกันกับพ่อของแกที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมต่อๆกันมาหลายรุ่นจนไม่เคยมีใครจะเทียบทานได้ถึงความเข้มขลังถึงไม่เคยถูกบุกรุกรังแกได้โดยง่ายเหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไป ที่มักจะถูกเบียดเบียนรังแกอยู่เป็นประจำไม่มีว่างเว้น จนแกเห็นมานานก็เกิดความเบื่อหน่ายเจ็บแค้นแทนอยู่บ้างแต่ก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวเพราะไม่ใช่เรื่องของตนเอง หลายปีผ่านไปที่เข้าไปใช้ชีวิตอยู่แต่ในป่าเสียเป็นส่วนใหญ่เพราะแกไม่มีลูกมีเมียจึงมีเวลาทบทวนฝึกฝนวิชาอาคมไปเรื่อย และหวังสักวันจะได้ถ่ายทอดวิชาให้กับลูกศิษย์สักคนเพื่อที่จะไม่ให้วิชาของตนนั้นสาบสูญไปกับตนเองเพราะไม่มีลูกหลานที่จะมาสืบทอดต่อไป จนมีชาวบ้านที่เป็นพรานด้วยกันและสนิทสนมกันถูกกลุ่มของกำนันที่มีอิทธิพลในพื้นที่ดักยิงตายระหว่างทางที่ออกมาจากการล่าสัตว์โดยสาเหตุที่กำนันต้องการจะครอบครองผืนดินที่พรานผู้นั้นมีอยู่เป็นผืนดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ผืนใหญ่กว่าใครแต่กลับไม่ยอมทำประโยชน์ใดๆได้แต่เข้าป่าล่าสัตว์เพียงอย่างเดียว พวกมันเลยติดต่อจะขอซื้อแบบถูกๆอีกทั้งข่มขู่เรื่อยมาพรานผู้นั้นก็ไม่ยอมให้สุดท้ายก็ต้องมาตายทิ้งลูกชายวัยรุ่นไว้ ให้เป็นกำพร้าเพราะแม่ก็ตายด้วยโรคไข้ป่ามาหลายปีก่อนหน้านั้น พรานเม่นแกจึงได้เอาเด็กหนุ่มมาอยู่ด้วยเพราะคุ้นเคยกับผู้เป็นพ่อเป็นอย่างดีและเพื่อเด็กหนุ่มจะได้ปลอดภัยจากไอ้คนพวกที่มีอิทธิพลพวกนั้นแกพาเข้าป่าไปเกือบทุกวันหรือแม้แต่ค้างคืนหายไป2 คืนบ้าง3 คืนบ้าง สอนทุกอย่างที่แกมีให้อย่างไม่มีหวงแหนจนผ่านไป3 ปีก็มีวิชาความรู้แก่กล้าทั้งเรื่องอาวุธและวิชาอาคม เป็นที่รักใคร่จนถึงขนาดเรียกพรานเม่นว่าพ่อได้อย่างไม่เคอะเขิน ด้วยความที่คุ้นเคยกับพ่อของตนเองอยู่แล้ว กลายเป็นพรานฝีมือดีอีกคนนอกเหนือจากพรานเม่น พรานเม่นจึงได้เปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามให้เสียใหม่ให้มีความน่าเกรงขามไม่ถูกรังแกเอาได้อีกเหมือนช่วงที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ชื่อว่าเจ้าเสือ ตามชื่อวิชาอาคมที่แกได้รับถ่ายทอดต่อๆกันมาและหวงแหนเป็นอย่างมาก ไม่เคยถ่ายทอดให้กับใครได้ง่ายๆแม้แต่แกเองก็ยังไม่กล้าที่จะใช้มัน เพราะถือว่าเป็นวิชาที่มีอาถรรพ์อันตรายมากวิชาหนึ่งแต่พอได้สัมผัสกับนิสัยใจคอของเด็กหนุ่มมานานก็เชื่อใจได้ว่าจะนำเอาวิชาไปใช้ได้ด้วยคุณธรรมในด้านดีได้อย่างแน่นอนนั่นก็คือวิชาเสือสมิงเมื่อเวลาผ่านไปเห็นว่าเจ้าเสือโตพอที่จะไปไหนมาไหนหรือว่าทำอะไรได้ด้วยตนเองแล้ว จึงได้ปล่อยให้ใช้ชีวิตอย่างอิสระตามประสาเด็กหนุ่ม คงไม่มีใครจะมาทำอะไรมันได้อีก ยิ่งรู้ว่ามาอยู่กับพรานเม่นด้วยแล้วยิ่งต้องได้ของดีไปจากพรานเม่นไม่มากก็น้อยตามที่มีคนรับรู้กันก็เพียงเท่านั้นพรานเม่นแกยังชอบเข้าป่าไปนั่งห้างเพื่อทบทวนวิชาอาคมของแกเหมือนที่ผ่านๆมาเช่นดังเดิมปล่อยให้เจ้าเสืออยู่เฝ้าเรือนบ้างออกไปเที่ยวเตะบ้างตามประสา จนเกิดไปชอบพอกับลูกสาวผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านใกล้ๆกันเข้าซึ่งหญิงสาวนั่นก็เป็นที่หมายปองหมายมั่นของลูกชายกำนันที่มีอิทธิพลที่ก็รู้กันดีอยู่แล้วแต่ว่าตัวของหญิงสาวกลับไม่ได้ชอบพออะไรกับลูกชายกำนันเลยโดยความที่กำนันนั้นเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในพื้นที่และเป็นผู้ที่เคยสั่งคนไปดักยิงพ่อของเจ้าเสือมาแล้วด้วยซึ่งเรื่องนี้แม้ว่าเจ้าเสือจะไม่รู้มาก่อนก็ตามแต่ก็รู้ถึงนิสัยของกำนันเป็นอย่างดีที่ใครๆก็ย่อมรู้ทั้งสิ้นและที่ดินทั้งหมดของพ่อก็ถูกกำนันเข้าไปครอบครองทำกินโดยการมีลูกสมุนเข้าไปอาศัยอยู่หน้าตาเฉยตั้งแต่พ่อตายแต่โดยความที่ตอนนั้นยังเพิ่งจะโตเป็นเด็กหนุ่มน้อยก็เลยไม่ค่อยจะรู้เรื่องราวความเป็นมาว่าอย่างไร และก็ไม่อยากจะสร้างศัตรูกับใครซึ่งนิสัยก็ไม่ต่างอะไรกับพรานเม่นนักแต่กับเรื่องของหัวใจของวัยหนุ่มฉกรรจ์และรักครั้งแรก เจ้าเสือรู้เรื่องของหญิงสาวคนรักก็ยิ่งพากันเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมากเพราะเจ้าเสือเองก็ไม่มีทรัพย์สินใดๆที่เป็นการยอมรับของผู้ใหญ่บ้านผู้เป็นพ่อของหญิงสาวที่จะสามารถฝากผีฝากไข้กับลูกสาวได้เท่ากับลูกชายกำนัน แต่เรื่องของความรักมันไม่ควรจะมีการบังคับใช้อำนาจอิทธิพลใดๆเพื่อที่จะได้มาตามที่ตนเองอยากจะครอบครองหญิงสาวชายหนุ่มจึงได้วางแผนกันว่าจะพากันหนีเพื่อที่จะไปอยู่กินสร้างเนื้อสร้างตัวกันตามลำพัง เก็บตัวอยู่ในป่าที่ไหนสักที่หาล่าสัตว์ตามที่ตนถนัดสมัยนั้นอาชีพพรานล่าสัตว์สามารถเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดีถึงเวลานัดหมายมีเพียงแค่พรานเม่นเท่านั้นที่รับรู้ด้วยและยอมปล่อยให้เจ้าเสือไปตามที่ใจต้องการไม่มีอันเป็นไปเสียก่อนคงจะได้กลับมาทดแทนบุญคุณกันก่อนถึงเวลานัดหมายช่วง5 ทุ่มกว่าข่าวก็รู้มาถึงฝ่ายผู้ใหญ่บ้านผู้ที่เป็นพ่อกับกำนันซะก่อนทั้งคู่จึงถูกวางแผนตลบหลังหากว่าพ้นจากเขตของหมู่บ้านไปแล้วจะแยกตัวเอาหญิงสาวออกมาและฆ่าเจ้าเสือทิ้งเสียด้วยการได้มือดีที่มีวิชาอาคมมาช่วยเพราะรู้จักพรานเม่นเป็นอย่างดีเจ้าเสือเองก็คงจะมีดีติดตัวมาไม่น้อยเช่นกัน ทั้งสองแอบหนีออกจากเรือนไปเงียบๆจนเข้าชายป่าพ้นจากหมู่บ้าน ก็ถูกกลุ่มของลูกน้องกำนันพร้อมอาวุธครบมือดักเอาไว้ตามแผนไอ้คนที่มีวิชาอาคมสับกระสุนปืนอาคมของตนยิงใส่เจ้าเสือทันทีไม่พูดพร่ำทำเพลง แต่กระสุนอาคมของมันกลับทำอะไรเจ้าเสือไม่ได้ฝ่ายลูกน้องกำนันก็เข้าไปลุมแย่งจะแยกตัวเอาหญิงสาวออกไป แต่เจ้าเสือก็ไม่ยอมง่ายๆด้วยความที่หนุ่มแน่นและแข็งแรงกว่าจึงเกิดชุลมุนกันขึ้นเสียงปืนดังลั่นขึ้นอีกนัดไม่รู้ว่าใครเป็นใครยิงแค่นั้นมันก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกคนนั้นหยุดชะงักได้ชั่วขณะ ก็เพราะว่ากระสุนปืนมาคู่มันได้เจาะเข้ากลางหน้าอกของหญิงสาว จนฟุบคาวงแขนของเจ้าเสือทุกคนหันไปมองเจ้าคนที่มีวิชาอาคมที่กำนันส่งมาด้วยปลายปืนของมันยังพาดปลายกระบอกปืนตรงมาที่เป้าหมายอยู่ไม่รู้ตัว ความผิดพลาดทำเอาลูกน้องกำนันพากันถอยหลังกรูดอานิจาหญิงสาวขาดใจตายไปต่อหน้าต่อตาของเจ้าเสือชายคนรักและลูกน้องกำนันพวกนั้นก่อนที่ร่างของหญิงสาวจะถูกวางลงที่พื้นอย่างสิ้นหวังและเครียดแค้นเจ้าเสือลุกพรวดพลาดขึ้นจ้องเขม็งไปที่ไอ้คนที่มีวิชาอาคมนั่นก่อนที่จะพุ่งกระโจนเข้าใส่ด้วยความชำนาญในด้านวิชาอาคมและเข้มขังบวกกับแรงแค้นพริบตาเดียวร่างของเจ้าเสือก็กลายเป็นเสือสมิงพุ่งเข้าขย่ำไอ้คนที่ว่านั่นตายคาที่ท่ามกลางความตกตะลึงที่มันเองก็ยังทำอะไรไม่ถูกเสียงแหกปากร้องลั่นทำเอาลูกน้องกำนันพากันวิ่งหนีเอาตัวรอดไปหมดคนละทิศละทางเมื่อเห็นว่าเหยื่อตายแล้วก็ละไปคาบเอาร่างของหญิงสาวคนรักหายเข้าไปในป่าฝ่ายลูกน้องกำนันเมื่อกลับไปแล้วก็พากันแก้ตัว ว่าถูกเสือดักฆ่าและลากเอาหญิงสาวไปกินต่อหน้าต่อตาก็เลยวิ่งหนีกันไปคนละทิศละทางเจ้าเสือก็หนีหายไปด้วยจึงไม่มีใครสงสัยอะไรอีก ค่ำคืนของวันรุ่งขึ้นที่เรือนของกำนันที่เต็มไปด้วยลูกน้องลูกสมุน3 ทุ่มกว่าเสือลายพาดกรตัวเคืองก็เยื้องย่างเข้าไปที่เรือนของกำนันอย่างไม่เกรงกลัว ไอ้พวกที่รู้ว่าเสือที่เห็นนั่นมันเป็นเสือสมิงต่างก็พากันวิ่งหนีเอาตัวรอดเพราะรู้ดีว่ากระสุนปืนไม่สามารถจะทำอะไรมันได้ส่วนไอ้พวกที่ไม่รู้ก็คว้าปืนยิงเข้าใส่เสียงดังสนั่นและร้องลั่นให้ระวังตัวกันโหวกเวกแต่กระสุนปืนของพวกมันกลับไม่ได้ระคายผิวหนังของเสือสมิงหนุ่มแต่อย่างใด กำนันโผล่ออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นก็เห็นเสือลายพาดกรเดินดิ่งจ้องตาเขม็งตรงเข้ามา กระโจนพุ่งพรวดเดียวร่างของเสือสมิงนั่นมันก็ขึ้นไปถึงด้านบนของเรือนไม้ต่างระดับกระโจนเข้าลากขย่ำเอากำนันที่ยืนตะลึงอยู่ ลงมาด้านล่างท่ามกลางสายตาของลูกสมุนนับสิบก่อนจะลากเอาร่างไร้วิญญาณของกำนันหายไปในความมืดไม่มีใครกล้ายิงและกล้าตามเพราะรู้ว่าคงจะทำอะไรไม่ได้รุ่งเช้าถึงได้มีคนไปพบศพของกำนันนอนตายดวงตาค้างตึงอยู่ที่ท้ายไร่ริมป่ากำนันผู้ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในพื้นที่กลับมาตายอย่างอนาถ ที่แปลกก็คือเสือนั่นมันไม่ได้ฉีกกินร่างของกำนันแต่อย่างใด คงจะมีเพียงแค่ลูกน้องของกำนันบางส่วนเท่านั้นที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าเสือนำร่างของหญิงสาวคนรักเข้าไปฝังไว้ในป่าลึกที่ที่มักจะเข้าไปนั่งห้างฝึกฝนวิชาอาคมร่วมกับพรานเม่นอยู่เป็นประจำ จนพรานเม่นไปพบถึงได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรโชคดีที่เจ้าเสือไม่ได้กินเนื้อหนังของกำนันเข้าไปด้วย จึงสามารถควบคุมตนเองได้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เข้าเข้าออกออกจากหมู่บ้านเข้าป่าเหมือนเป็นปกติไม่มีใครสนใจระแวงสงสัยหรือกล้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยก๊กกำนันก็แตกกระเจิงกันไปคนละทิศละทางในที่สุดชาวบ้านจึงเริ่มอยู่กันอย่างสงบสุขนับตั้งแต่นั้นมา